สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอนายพันนะครับผมนายพันนะฮะยังแวะเวียนเขามาเล่นน้ำบานนะครับโอ้สวัสดีครับผม
สบายดีครับพี่อาทิตย์
<laughs> สบายดีครับผมเป็นยังไงเนาะอากาศลุงเรื่องว่าซุมื้อนี่
โอ้ยก็ที่เห็นนี่ละ
<laughs> ที่เห็นนี่ละเนาะ
โอ้นั่งสักวันโอ้ย
เอานั่งซะก่อนเป็นยังก็เป็นซ่องเมื่อยแดดดูดิ ซ่องเป็นแต่เมื่อยแท้ เป็นได้ไปอันเอารู้สึกยังไงครับผมกับการที่เราได้เอา จักรยานไปให้มอบให้เด็กๆนะครับผม
อ๋อครับผมก็ ว่าตามตรงเนาะคือมัน ในความรู้สึกส่วนตัวเนาะก็คือว่า
ครับ
เราได้เป็นการแบ่งปัน
เป็นการแบ่งปันเนาะ
ก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพื่อนได้มอบจักรยานมาให้ เราก็ได้ ใช้ในประโยชน์
เอ ผมขอถามก่อนครับผม ล็อตแรกอะพ่อหูอยู่ว่าผู้ใหญ่ใจดีกับล็อตที่สอง อันน้อยๆนี่แม่นคนเดียวกันบ่
บ่จักรายละเอียดนะตัวนี้
อ๋ออันนี้บ่รู้จักรายละเอียดเนาะอ๋อเขาไม่พี่เขามาพี่ฝนตกโอ้เจ้านางอยู่หันบ่เป็นหยัง
ผมบ่จักก็ดีนะครับ แต่ว่ารู้แต่ว่าจักรยาน แต่ว่าจักรยานน่ะมาจากที่เดียวกัน
อ๋อจักรยานมาจากที่เดียวกัน
ก็คือมาจากร้านที่เดียวกันนั่นแหละ ซึ่ง
อืม
เมื่อก่อนนะผมได้เอาไปซ่อมเนาะก็เลยทราบจากเพื่อนว่าเพื่อนจะเอาจักรยานมาส่งให้นะ10 คัน เป็นจักรยานรุ่นน้อยรุ่นเล็กสีฟ้านะ
อ๋อ อ๋อ
ครับประมาณนั้น
ร้านอยู่ไสเนาะร้านเพิ่นอยู่ไส
ร้านเพิ่นอยู่ทางเข้าสกลอยู่ทางซ้ายมือบ้านนาอ้อยนะครับ
บ้านนาอ้อย
แมน
อยู่ไสมือหม่องใดเนาะ
อยู่ครับผมมันจะอยู่เลยโรงเรียนนาอ้อยไปหน่อยนึงครับ อยู่สกล
ถ้า เฮาออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ถ้าเขาเข้าไปสกลเนาะ
ออกจากเตาง่อยเนี่ยแล่นเข้าไปแล่นเข้าสกลเนี่ย
ก็ไอผ่านเส้น ร้านปั๊มน้ำมันนะตรงเข้าไปเลย ผ่านโคบอนเฮาเข้าไปเลย
อ่า โอ้เลยกบมันเฮาไป
แม่นครับ แล้วก็อยู่ทางซ้ายมือมันจะเป็นโรงเรียนบ้านนาอ้อย
อ๋อ
แล้วก็เลยติดโรงเรียนบ้านนาอ้อยเลยนะตึกเขาจะอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อ
ก็มีจักรยานจอดเต็มอยู่
อ๋อครับผม
ครับประมาณ
บอกผมเห็นขั้นหน่อยๆตีฟ้าๆผมสนใจนะอยากได้
แจ๋วน่ารักดี
น่ารักดีเอาไปปั้นเล่นอยู่บ้านออกกำลังกาย
ครับออกกำลังกายด้วยกันเลย
เออ
แล้วก็ใช้ประโยชน์
ให้ผู้เฒ่าให้นั่นเพิ่นได้ปั้นเล่นแล่น
แมน ครับผม
ขี่ขึ้นไปซื้อของ ในหมู่บ้าน
ครับผม ครับ แต่ว่าราคาเนี่ยผมบอกว่าเราเป็นขายราคาเท่าไหร่จังไหน
อืม ครับผม
นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พัก
ถ้าการทำบุญรอบนี้ อ่า
คนก็พอมี
<laughs> อืม
ยานพาหนะเป็นของตัวเองเนาะ
อืม
มีมอเตอร์ไซค์นะมีรถไฟฟ้า
คืออย่างผมก็มีรถใหญ่รถยนต์อยู่แล้วนะ
ครับผม
แล้วปั่นจักรยานจังสิปั่นไปไสจังซี่นะ
ครับผม
ถ้าไปซื้อของไปหยังเขาก็บางทีเขาก็เขาเตาลงเตาง่อยเท่เดียว หรือว่าไปสกลเท่เดียวเอารถใหญ่ไปแล้วก็แล้วจังซี่นะ อืม เรื่องไหนมื้ออื่นสิให้กำลังใจยังไงเนาะคุณลุง
ก็
คุณป้าเนาะ
นะครับ ก็ ร่วมเป็นกำลังอกกำลังใจให้ทางคุณลุงคุณป้าเนาะลุงพลป้าแตนเพื่อนนะครับ
เออ
เพื่อนได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับผม
ให้ผ่านไปด้วยดีในทุกๆกรณีนะครับ ผม
โอ้ทุกๆคน
ก็ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
นะครับ ผม
เอ
เราก็เป็นพลังอกกำลังใจ
อ
ในสิ่งที่ดีก็คงประมาณนั้นนะครับ
อืม เป็นไงเนาะนะเดี๋ยวนี้เนาะสุขสบายไปค่ายทหารดูบ่ หรือไปลักกินหมาหมุยนำบ่เจ้า
ก็ อันนั้นก็คือเป็นการพูดการแซวกัน
<laughs> อ๋อ
การหยอกล้อกั ก็ประมาณนั้นนะครับ
แม่นว่าแม่นว่า
ถ้างั้นก็
มันแซวแซวก็จะมันต้องมีมูลเด้พี่ มันต้องมีมูลเด้
อันนั้นก็มั่วโบจักเขา
<laughs>
เพิ่นว่ากันไป
แน่ใจนะ
อันนั้นไปประมาณนั้นแหละ
เออ
ครับผมพอแล้วก็ฝนตกได้ไอ
เป็นไงเดี๋ยวนี้
ว่า
นอนหลับฝันดีบ่อยู่บ้านพักโอ้ผมบ่ได้ไปเยี่ยมเยียนแวะเวียนหาเดี๋ยวมื้อแลงสิขึ้นไปไลฟ์สดนำเด้อ
ครับผมก็ บ้านพักก็เป็นบ้านพักของเพื่อนเนาะแล้วก็อยู่เท่าที่เราอยู่ได้นะก็ประมาณนั้นผมก็ยังไม่ได้
เออ เออ เออ
แบบใดจังใดนะเพียงแค่ไปเป็นที่หลับที่นอนธรรมดา
โอ้ครับผม เออเดี๋ยวถ้ามื้อแลงนี่สิไปขึ้นไปไลฟ์สดทางดาดฟ้านำได้บ่นี่
ก็ปกติกับผมก็เป็นบางช่วงเป็นตอนเช้านะพี่
เออ
โดยส่วนมากจะเป็นตอนเช้า
แล้วมื้อแลงขึ้นไปบ่ได้บ่
จะได้อยู่นะครับ
ก็สิไปหาน่ะแหม่มื้อแลงนี่แหม่ห้วย
ที่
แล้วจะกี่ที่ปานนั้นติดเจ้าแหม่
บ่ได้คิดดีบ่ได้ว่าแต่ว่าปกติผมก็คือเราทำงานทำเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ข้างล่างก็ค่ำแล้วนะดึกแล้ว
<laughs> อืม โอ้
ก็ไปก็อาบน้ำเป็นเสื้อผ้านอนเลย
อืม
ก็มีแค่บางมื้อที่เป็นตอนเช้ากับบางมื้อก็
เออ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นเจ้าไล่ดึกนะ
ครับผมก็
ตะกี้ว่าไล่ดึก
ครับก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เมื่อยก็พักผ่อนนะ
หาทุ่มเที่ยงคืน อ๋อ
ก็ประมาณนั้น
ช่วงนี้งานหลาย
ครับก็ประมาณนั้นล่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ ส่วนมากก็อาจจะเป็นช่วงตอนเช้าแน่
อืม
เล็กน้อยประมาณนั้น
ครับครับครับ
ได้อยู่ แล้วก็ทางคุณลุงเพิ่นก็มีภารกิจ ของเพิ่นที่ต้องทำเนาะ กับทางทีมช่างทีมอย่างประมาณนั้น
อืม ครับ
เราก็เป็นกองกำลัง
กองกำลังหนุนเด้
เสริมประมาณนั้นนะ
กองกำลังหนุนเด้หน่วยเสบียงหน่วยเสบียง
มีอย่างที่เพิ่น
<laughs> เฮาเอาบ่แม่นอันน่ะผู้ปฏิบัติบ่
ครับก็
ฮะไม่ใช่หน่วยปฏิบัติการเราเป็นแค่หน่วยเสบียงว่างั้นเถอะ
ครับมีสิ่งใดที่เราสามารถที่จะเสริม
<laughs> อ่า
หรือว่าอันนั้นแน่นี่แน่เราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน
ครับผมตอนนี้มันก็มีทีมงานสร้างเพิ่นเนาะ
ก็ประมาณ ครับผมก็ทาง
เออคือจังผม
ที่
ส่วนมากผมสิเป็นโฟร์แมนนะ <laughs>
ครับผมก็ประมาณนั้น
เออครับผมโอ้เนาะตอนนี้บ่ได้เด่นกับลุงพันธุ์ได้โดนแล้วเด้นี่นะโอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นละยิงเด้เพิ่นยิงเด้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นยิงเด้เดี๋ยวนี้
ก็ตั้งแต่อ้ายเมื่อบ้าน บ่ก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละบ่มีอย่างดอกสำหรับผมอ่ะ
<laughs> คือว่าโปรโมทเพลงแน่ลมหนาวพัดมาโอ้ไปแล้ว <laughs> ลมหนาวพัดไปแล้วตอนน่ะ
ก็มอบให้เพื่อนปกตินั่นแหละ
เออ
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านในช่องของพี่อาทิตย์นะครับ
โอ้ครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากไป
แล้วก็พี่น้อง ทุกช่องขออำนวยพรให้ทุกท่าน
ให้กำลังใจ
อยู่ดีมีสุขนะครับ
ครับ
สุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปนะครับผม
ครับ
แล้วก็ร่วมเป็นกำลังอกกำลังใจทางคุณลุงคุณป้าเนาะ
ครับผมรวมเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะครับผม
ลุงพลป้าแตนเพื่อไปผ่านพ้นปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆไปด้วยดีนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะครับผม
ครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากไปให้กำลังใจอัน
ครับผม
นายพันนะครับผมลุงพันไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจเพื่อมีกำลังกายในการทำงานต่อไปด้วยครับผมฝากให้กำลังใจเราในเด้อครับผมสวัสดีครับผม